ตอนนี้เรามาถึงอันนี้อะไรวะเนี่ยนาเจริญ ถึงแยกนาเจริญแล้วครับ ว้า ว้า ปวดฉี่แล้วไปดิ รออะไรล่ะ เขียวแล้วครับ <coughs> ไฟแดงเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้เราก็ยัง อยู่รอดปลอดภัยมาอยู่นะยังไม่เจอ ด่านนะไม่มีด่าน ถ้าเจอด่านนี่ลงตรวจฉี่แน่เลยเนี่ยมาดิถ้าตรวจตอนนี้เยี่ยวให้เต็มขวดเลย <laughs> ฉี่ให้เต็มขวดเลยตรวจให้หมดนะ ส่วนมากก็ขับรถกลางคืนก็โดนตรวจฉี่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปต่อครับอำเภอต่อไป น่าจะเป็นที่ไหนวะเนี่ย สังขระแน่นอนเลยปะ มุ่งหน้าสู่สังขระครับพี่น้อง ก็จะมีกล้องอยู่นะครับ ต้องระวังให้ดีก่อนจะถึงสังขะเนี่ยจะมีกล้องอยู่ ตัวหนึ่งอยู่ตรงยูเทิร์นแบบนี้แหละนะครับ มันจะมีไฟ ไฟให้เห็นอยู่นะ เป็นเป็นแบบไฟ แอล อี ดี อ่ะส่องมาหาเราเลยนะครับ ก็ พยายามสังเกตเอาดีๆนะครับผมสังเกตเอาดีๆก่อนถึงสังขะประมาณยูเทิร์นหนึ่งหรือสองยูเทิร์นนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับแต่ถ้าออกจากสังขะมายูเทิร์นที่สองครับ อ่านะแต่ว่าขาไปเนี่ยเราบอกไม่ถูกเลยผม ไม่แน่ใจว่าอยู่ยูเทิร์นแรกหรือยูเทิร์นที่สอง แต่ถ้ามาจากสังขะที่จะมุ่งหน้าสู่อุบลอำเภอเดชอุดมเนี่ยก็ พอเลย <coughs> เลยปั๊ม อ่าพีทีสังขะมาปุ๊บยูเทิร์นที่สองจำไว้เลยนะครับ ไปเราไปลุ้นกันว่าเราจะเจอกล้องอยู่ตรงไหน เรียบร้อยครับผ่านมาแล้วครับกล้องหนึ่งตัวเห็นแล้วครับเมื่อกี้มัน ขมุกขมัว นะครับ พอดีช่วง stop คลิปไว้ด้วยนะครับ ก็มันมันสังเกตไม่ได้นะตอนกลางคืนว่า มันถึงตรงไหนแล้วไง พอดีเมื่อกี้ผ่านปุ๊บเลยยูเทิร์นอ่ะเห็นกล้องเลยดุ้งแต่ว่าเหมือนกับว่า เขาไม่ได้เปิดใช้งานอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเปิดใช้งานตอนกลางคืนหรือตอนกลางวัน แต่แต่เมื่อกี้เนี่ยคือปกติถ้าถ้ากล้องมันทำงานเนี่ยมันต้องมีไฟสัญญาณไฟบอกใช่ไหม อ่าว่ามีอย่างน้อยๆก็ต้องเป็นไฟจุดแดงๆหรือหรือไม่ก็จุดขาวๆอะไรประมาณนี้เนาะ แต่นี่คือมันแบบ ไม่มีไฟไม่มีอะไรเลยและตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง เขตพื้นที่สังขระครับสังขระผมมาถึงอำเภอสังขระแล้ว นะครับนี่ข้างหน้าก็จะเป็น ทางเลี้ยวขวาที่จะไปสังขะนะครับ ถ้าเราเลี้ยวขวาแล้วเรายิงตรงไปเลยก็ มุ่งหน้าขึ้นอำเภอลำดวนนะครับ ไปที่ลำดวนไปที่สุรินทร์ นะ <coughs> แต่ฝั่งนู้นไม่ใช่ เป้าหมายของเราไม่ใช่จุดหมายของเรา จุดหมายของเราก็คือต้องตรงไปอย่างเดียว โอ้ยรถไฟท้ายก็ ริบหลีริบหลีมีแค่นี้เอง <laughs> ไฟหน้าก็มีดวงเดียวโอ้ยตายแล้ว อันตรายแท้ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น เขตพื้นที่อำเภอสังขละนะครับผม เข้าเขตเมืองสังขละแล้ว เมืองสังขละบุรีอุ้ยไม่ใช่ดิ อำเภอสังขละจังหวัดสุรินทร์ <laughs> ตาใสเป็นแมวเลยผม พออายุเรามากๆขึ้นเรา ถ้าเราได้นอนเต็มอิ่มเนาะ ได้พักผ่อนมันก็ ไม่เหนื่อยนะครับ เอ่อ แต่ถ้า นอนแต่หัวค่ำแล้วตื่นขึ้นมากลางดึกเนี่ยจะไม่ค่อยอยากจะหลับเลย นะครับเพิ่งมารู้ซึ้งถึงตอนนี้แหละ ว่า เมื่อก่อนที่คนแก่เขาพยายามพูดบอกเราว่าคนแก่นอนไม่ค่อยจะหลับ นะครับ พอเราอายุมากขึ้น เราถึงรู้ว่าโอ้อาการเป็นอย่างนี้นี่เอง เราก็ไม่ใช่ว่า แก่ขนาดที่จะไปสอนคนอื่นอะไรได้นะอายุเราก็อยู่ในราวๆอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะวัยกลางคนแล้วนะครับเราอยู่ในช่วงวัยกลางคน เรา เลยคำว่าผู้ใหญ่เต็มตัวมาแล้ว <laughs> นะครับการเติบโตเจริญเติบโตของคนเรากลายเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวนี่ก็จะอยู่ช่วงราวๆประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบปีเนาะถึงสามสิบห้าปีแต่เราเลยในณจุดนั้นมาแล้วมันก็เลยเออ เราก็เลยรู้ซึ้งถึงจุดนี้อ่ะนะติดไฟแดงกันอยู่นี่แหละอย่าไปพูดถึงมันเลยเรื่องอายุ ขอให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงก็พอแล้วพี่น้อง เอ๊ะมันคือไฟแดงโดนใช่ปะ มองไปมุมไหนก็ไฟแดงหมดเลย ซ้ายขวา หน้าหลังก็ไฟแดง ตอนนี้มีคนมาต่อหลังเราแล้ว แวบขึ้นเทียบข้างเรามาแล้ว รู้สึกว่าคอผมเคล็ดนะเนี่ย ผมมอง หันข้างซ้ายไม่ได้เต็มที่ไป เดินทางต่อครับพี่น้อง อู้แซงผมด้วย เอ้ยไปแล้ว นั่นไง คอกซิ่งเหรอ ป้ายกาญจนบุรีไปตามไป ของเขาคอกซิ่งครับของเรารถซิ่งวิ่งส่งข้าวครับผม <laughs> โอ้โห ไฟสวยดีจัง พอมองมุมนี้แล้วไฟมันแบบโอ้ยเต็มตา ไปแล้วนะลูกพี่ไปก่อนละ ไม่รอแล้ว อันนี้ แยกลำดวนครับ เราก็ มุ่งหน้าสู่ แยกลำดวนผ่านแยกลำดวนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอ้ผ่านปุ๊บไฟ แดงปั๊บเลยพี่น้อง กำกึ่งกำกึ่ง ระยะทางเราก็ จุดหมายแรกที่เราจะถึงก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม ไปกันต่อ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อำเภอปราสาทแล้วนะครับ เข้าเขตอำเภอปราสาทแล้วนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นแยกไฟแดงปราสาทสุรินทร์นะครับผม ถ้าเลี้ยวซ้ายเราก็จะไปช่องจอมเนาะ ไปกาบเชิงนะครับผม แต่ว่าเราจะไปเลี้ยวเข้าซอยสิบแปดนะเขาเรียกว่าซอยสิบแปดนะครับ ซอยโรงงานน้ำตาลสุรินทร์นะครับผม นี่ฮะป้าย จอย ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสี่แล้วนะครับ ตีสี่เราก็เดินทางมา รวมๆสองชั่วโมงแล้วนะฮะ ก็ใช้ความเร็วมากไม่ได้ครับเนื่องจากว่า รถหนักนะครับผมหนักมากเลยอะ รถนี่แบบ ตอนนี้แทบจะนั่งพื้นแล้ว นะครับ อ่านี่เราก็ถึงไฟแดง ไฟแดงปราสาทโอ้รถอ้อย เอ๊ะทำไมคันนี้อ้อยไม่เต็มเลย อ้อยนิดเดียว ไป เขียวแล้วเราก็ออกตัวได้ ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าเช้าเช้ามืดนะ เช้ามืดก็เริ่มมี อ่า คนเริ่มออกมาแล้วครับเพราะว่าบางบางคนส่วนมากแล้วก็จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้าเนาะที่มาซื้อของ เออไป มุ่งหน้าสู่ จุดหมายของเราต่อไปครับ ผ่านมาแล้ว อุ้ยโจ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  โอ้หล่นหลุมแรงจัง เราก็จะเลี้ยวไฟแดงนี้ครับนี่ฮะ เลี้ยวเข้าไฟแดงนี้แหละ นะครับ เพราะว่ามันจะได้ ลัดง่ายหน่อย วิ่งตามรถอ้อยเป็นพวนเลยงานนี้ นี่ครับไป อู้รถอ้อย พากันกลับออกมาจากโรงงาน อือหือ ไปกันเลยพี่น้อง ดูดิว่าจะแซงลูกพี่ใหญ่ได้ไหมเนี่ย มีรถมาข้างหน้าปะ ไม่มีนะครับไปได้ครับ ต้องรีบแซงก่อน คอยไปนะลูกพี่โอ้บ่ทันแล้วพี่น้อง มีรถมา เอา ไปครับผม ดีแล้วลูกพี่ใหญ่ให้เข้าครับ ไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ผมมาถึง สายโทรสิบสอง สายโทรสิบสอง อันนี้ จำได้ เอ่อ ห้วยที่เรามาทำฝายน้ำล้นกันนะครับ สายสิบสองใครจำได้มั่ง นี่ตอนนี้ผมข้ามมาแล้วนี่ครับ ใกล้จะถึง โอ้โหเละโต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  หล่นหลุมใหญ่มากเลย โอ้ยไปหมดแล้วช่วงล่างคอย ตาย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  มันมีแต่รถอ้อยวิ่งนะ เส้นเนี้ยมันก็เลยทำให้ มีหลุมมีบ่อเยอะ นี่ไง ทางเข้าตรง ทีนี้เขาปลูกต้นยูคาขึ้นเต็มเลย อันนี้เราจะไปแบบไม่ให้มีใครรู้นะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะไปแบบเข้าไปหาทีมงานแบบไม่มีใครรู้เลย แล้วก็เราจะไปแอบจอดนอนอยู่นะตอนนี้ก็ เป็นเวลาตีสี่ครึ่งครับเกือบจะตีห้าแล้วนะ เกือบจะตีห้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปจอด จอดนอนตื่นขึ้นมาแบบเอ้ยเขาบอกเฮ้ยรถใครวะ เออนะ ตอนนี้เรา วิ่งมาถึงไหนแล้ววะเนี่ยบ้านประชาสรรค์ ใกล้ถึงบ้านโคกใหญ่ยังวะ <laughs> จำทางเข้าไม่ได้นะ นี่ อันนี้ก็น่าจะเป็นสายโทเก้านะครับ สายโทเก้าแล้วมั้ง ไม่แน่ใจนะพี่น้อง มั่วเหมือนกันเนี่ยมากลางคืน โอ้รถอ้อย เออสายโทเก้าครับสายโทเก้า ตอนนี้เรามาถึงสายโทเก้าแล้วนี่อันนี้สายโทเก้า เอ้ย แล้วบ้านโคกใหญ่มันอยู่สายโทอะไรอ่ะ <laughs> นะ ไปดูก่อน อันนี้สายโทแปด โทแปด นี่ไงโทแปดโทเก้าใต้โทเก้าเหนือ เฮ้ย โคกใหญ่โคกใหญ่ ถ้าผมจำไม่ผิดนี่ ยังไม่ใช่ น่าจะข้างหน้านะ จะไปแอบเข้าอย่างดี แต่เรายันดันหาทางเข้าไม่เจอ <laughs> เอ้า มันต้องอยู่ข้างหน้าเรานี่แหละ บ้านโคกใหญ่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปกันเลย อันนี้มันบ้านอะไรนะ บ้านปาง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 อะไรนะ ไปดูก่อน อันนี้บ้านตะปางนะครับ ตะปางเราเราผ่านตะปางมาใช่ไหม เรียกว่าป้ายบ้านโคกใหญ่วะ หินลาด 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 โคกใหญ่กับหินลาดนี่มัน หินลาดก่อนโคกใหญ่หรือโคกใหญ่ก่อนหินลาดวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูป้ายก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ โคกกระชายหินลาด เราเลยมาแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับไปนะ อันนี้ผมวนรถกลับมาแล้ว ว่าแล้วผมหลงจริง แต่ว่าผมจำไอ้นี่ได้ไง จำไอ้ไอ้ไอ้ศาลา ตอนนั้นที่เคยออกมารับของจาก เอฟ ซี อ่ะ จากพี่อะไรที่อยู่ระยองอ่ะนะ จำได้ แต่ว่าคลับคล้ายคลับคาว่ามันต้องลัดเข้าทางบ้านหินลาดหรือเปล่านะ ก็เลยไม่มั่นใจตอนนี้ก็ถามเขาแล้วครับ กลับย้อนกลับคืนมาครับไปนี่แหละ ผมว่าเนี่ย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 ข้างบนนี่แหละ บนเนินนี่แหละครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่นี่นี่เราต้องถึงตรงนี้ เดี๋ยวผมดูศาลาริมทางก่อนนะพี่น้อง ผมว่านี่แหละเนี่ย ทางไปบ้านหินลาดนี่แหละ บ้านโคกใหญ่นะครับ สี่แยกนี่แหละ เนี่ยไอผมจำตรงนี้ได้นี่ นี่ นี่ที่ที่ว่างๆโล่งๆเนี่ย เออเนี่ยโอ้มีแมคโครสองร้อยจอดอยู่คันนึงปุ๊บ ถ้าเลี้ยวไปปุ๊บ ถ้ามีร้านกาแฟก็ใช่เลยนะ ผมคิดว่านะ มันต้องมีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่อยู่ซ้ายมือ ขวามือนี่ โอ้ใช่จริงด้วย โอ้นี่ไงบ้านฝรั่งที่เป็นร้านกาแฟ โถเอ้ย นี่ไงโคกใหญ่ <laughs> บ้านโคกใหญ่ แต่ปัญหาคือเราไม่รู้ว่าเขาตักดินกันอยู่ตรงไหนอะว่าทีมงานเราทำงานกันอยู่ตรงไหนไง แต่รู้ว่าอยู่ติดถนนใหญ่ที่เทนะครับ เป็นสวนยางพารา แต่ทีนี้เรามาตอนกลางคืนไง นึกภาพออกไหมว่าเรามาถึงตอนกลางคืนเนี่ย มันจะอยู่ตรงไหนหวา อุ้ย มอไซค์ใครวะ เข้ามาทำอะไรวะเนี่ย ไปตามหากันปะ อย่างน้อยๆเราก็ต้องเห็นร่องรอยการวิ่งใช่ไหม ก็คือต้องเห็นทางขึ้นทางลงของรถดำนะ เดี๋ยวเราจะไปตามหากันไม่รู้อยู่ตรงไหน เรามาถึงบ้านโคกใหญ่แล้วนะแต่ว่าเรา มาถึงแบบ เช้ามืดเลยอ่ะ มันก็เลยต้องแบบ จอดรอก่อนครับ เราไม่รู้ว่าตอนนี้ทีมงานเรามันอยู่ตรงไหนไง เอาเป็นว่า คลิปนี้เรา จอดรออยู่ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันให้ฟ้ามันสางขึ้นก่อน นะ แล้วเราค่อยไปตามหากันว่าเขาทำงานกันอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ มานะฮะไม่รู้มาสภาพไหนมาโผล่ยังไง <laughs> ไปแล้ว